มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่ความดี ดีที่หนึ่งคือคุณธรรม ฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดี สามารถดี ดีประพฤติงาม
อุทิศตนเพื่อสังคม เป็นพุทธบูชาด้วยปัญญา ทักษะเลิศล้ำ เร่งทำนุบำรุงรักษา ศิลปะและวัฒนธรรม
นำวิจัย สร้างประเทศไทยยั่งยืน เกียรติพระเกี้ยวในธรรมจักร ยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่น คืนความรู้คู่แก่น